เพื่อนๆรู้ไหมว่าชาตินี้เป็นชาติเดียวที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นชาติเดียวที่มีโอกาสรอดพ้นจาก สังสารวัฏได้ทั้งหมดเลยก็คือการก้าวออกไปจากระบบของกรรมได้เลย ซึ่งมนุษย์เป็นภพภูมิเดียวเท่านั้นที่จะทำอย่างนี้ได้เพื่อนๆดังนั้นอย่าให้เสียโอกาสครูชี่ขอบอกย้ำเลยจริงๆว่าอย่าให้เสียโอกาส แล้วการที่เราจะรอดพ้นจากระบบของกรรมออกไปได้เนี่ยก็คือเราจะต้อง ศึกษาเราจะต้องรู้คำพุทธวจนะเท่านั้นก็คือคำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าจริงๆที่เป็นคำล้วนๆไม่มีการเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้น แล้ว เราก็นำมาศึกษาปฏิบัติให้มันเกิดขึ้น หลักการหลักการเดียวที่แท้จริงก็คือเราจะต้องพัฒนาตนให้เป็นอริยะให้ได้นั่นก็คือเป็นอริยะก็คือหมายถึงว่าการที่เรามีความคิดความเห็นที่ถูกต้องเข้าสู่ระบบของการแยกชั้นออกจากปุถุชนคนทั่วไปละนั่นก็คือเราเนี่ยเข้าสู่ระบบของการแยกชั้นออกจากระบบของกรรมได้ เมื่อเราบรรลุเป็นอริยบุคคลเนี่ย ชาติต่อๆไปเนี่ยเราจะไม่มีความตกต่ำเราจะไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา ซึ่ง เราจะปิดประตูอบายภูมิไปได้เลยเราจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีพัฒนาการของเราต่อไป สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่ง สุดท้ายเข้าสู่ระบบ การออกจากระบบของ